เมนูโอกาสพิเศษ แต่น้อยๆ ของพี่น้องนี่ เกิดขึ้นยามใด ทางผู้ข้านี่เกิดขึ้นตอนขายข้าวเท่านั้นพี่น้อง เที่ยเดียวที่ต้องได้กินซี้นกินไข่นี่ บ่มีหน้าอื่น ต้องขายข้าวอย่างเดียวถึงจะได้กิน ด้วยความที่มันอึดมันอยาก เงินทองก็หายากหลายพี่น้อง ที่กินซี้นกินไข่ได้ ก็ต้องได้เงินมาจากการขายข้าว ขายข้าวอยู่ในเมืองแหมพี่น้อง โรงสีที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด พากันออกค่ารถหลายๆ เฮือน เหมารถหกล้อ ขนข้าว เพื่อสิไปขายในตัวเมือง พอขายแล้ว ก็สิพากันไปตลาดเด้พี่น้อง แต่กี้มันสิเป็นตลาด เขาเอิ้นตลาดหายโศกเนาะ ในตัวจังหวัด จะเป็นตลาดเก่าแก่ ตลาดติดถนน คนหลายคัก แนวกินนี่ก็จะเป็นอาหารพิเศษพิเศษที่บ่เคยกิน มีทุกอย่างเลยอยู่ในหั้น แต่กี้เขาจะเอิ้นตรอกเยาวราชเนาะ ในตัวเมือง ในจังหวัดผมนี่ เขาจะเอิ้นตรอกเยาวราช สิ่งแรกที่จะซื้อเลยในตลาดนี่ โดยบ่ต้องคิดพี่น้อง หอยแครง จะพากันซื้อหอยแครงนี่พี่น้อง ขายข้าวมาแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่กี้หอยแครงมันจะ ถ้าเทียบกับซุมื้อนี้คือถูกหลายพี่น้อง แต่ว่าแต่กี้นี่ก็เป็นราคา เพราะว่าถ้าเทียบกับเงินแล้วเนาะ มันก็หายากพี่น้อง ก็ถือว่าราคาแพง ราคาสูง แล้วก็เป็นของที่นิยม ของแสลงว่าซั่นเถาะ บ้านเฮาจะเอิ้นของแสลงเนาะพี่น้อง แปลว่าของแบบอยากกินแฮง ต้องได้กิน ต้องได้ลองจั่งซี้แหมพี่น้อง ออกจากหอยแครงก็จะเป็นส้มพี่น้อง เป็นส้ม เป็นเงาะ เป็นองุ่น แล้วก็แอปเปิ้ลแดงๆ หน่วยแดงๆ สมัยแต่กี้แหมพี่น้อง เอิ้นนั่นแอปเปิ้ลอิหยัง เป็นแดงๆ หน่วยส่ำๆ ดอก แต่ว่าเนื้อบ่แซ่บดอกพี่น้อง แต่ก็ซื้อกลับมาฝากลูกฝากหลานเนาะ ถือว่าของนั้นมีค่าหลายเด้พี่น้อง <laughs> เป็นของที่แบบต้องซื้ออะ ต้องซื้อ ต้องได้ซื้อมาฝาก ส่วนซี้นนี่ ก็สิแวะข้างทางซื้อ ก็จะมีขายหม่องเดียวคือกัน เอ้า แปลกบ่พี่น้อง จนเขาเจ้าทำอาชีพจนมาฮอดทุกมื้อนี้ล่ะครับ <laughs> เว้าแล้วก็มีแต่หม่องได้กล่าวถึง เมนูพิเศษผมแต่น้อยๆ แต่กี้ผมจะเอิ้นเมนูขายข้าว ขายข้าวเท่านั้นถึงจะได้กิน